อาการนะครับ วิมันมีอันติวะ กดวาร์ปรอก็ได้ อ้าวมาจากไหนวะ มาตายเหรอ อารามส่งซ่อนมัน แกคิดจะหนีฉันพ้นงั้นเหรอตบ ตบ ออกไปข้างนอกก็ยังมีร่างยูจิต่อเรียบร้อย
3 hours later.
เปิดมาผมจะมาเลนกลางก่อนนะครับ จะรีบเคลียร์เลนแล้วจะไปเลนบนกัน มาถึงเลนบนแล้วนะครับ เคลียร์ไป
誰にも負けたくねえんだわ。
เฮ้ยมาจากไหนวะ มาจากไหน ผมเคลียร์คลิปก่อน เอามันต่อเลย ต่อยมันไปเรื่อยๆมันไม่มีอมตะช่วงต้นเกมกดซับ เรียบร้อยคิวแรก ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ตรงเต่ามีการบวกผมต้องช่วยทีมหน่อย เราจะปล่อยให้ทีมเสียเปรียบไม่ได้ เจอใครเราจับกลางหมด อีไซคอป อีสบอมบ๊อบ เฉือนเฉือนเฉือน เฮ้ยมันหนี เฮ้ยมันโดนอะไรตายวะ ไปต่อเลย โดนอาคม อาคมเฉือน อากาศเปิดอันตินะครับ แต่ช่วงต้นเกม damage มันเบา เราสบายสบายอยู่แล้ว ขอเก็บ4นะ ขอเก็บ4จะไปไหนจ๊ะ เก็บ4สวยๆผมตั้งใจมารอลวงนะครับท่านผู้ชม แต่เราเป็นชาติและอีซินมันหน้าไม่มาสักที ผมไปช่วยทีมดีกว่า อีไซคอป ตัวเดิมเลย การมาเขต อารามส่งซ่อนมัน เฉือนเฉือนเฉือน ตาย ส่งกลับบ้าน อยู่ร่างนี้เราโหด ใครทำอะไรเราไม่ได้ วิธีการเดินเลนของผมนี่จะเคลียร์เลน EXP แล้วก็ไปเคลียร์เลนอื่นต่อนะครับ เอ้าไอ้นี่มาจากไหนวะ ต่อยอัดประกายทมิฬ
ガキ扱いなら舐められた方が良かったよ。
โหประกายทมิฬโคตรแรงอ่ะ ผมไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนั้น ไม่งั้นกดสาบไปนานแล้ว เดี๋ยวผมจะเจาะอมตะมันนะครับ มันกดอันติเล่นๆปึ๊บ ลบ อุ้ยแต่ป้อมยิงแรงจัดเลยอ่ะ เดี๋ยวมันมาว่ะ ขอฮิวเลือดหน่อยนะจ๊ะ ขอฮิวเลือดหน่อย อีไซคอบมาจากไหนวะ ไซคอบตัวเดิมเลย ตบ ตบ ตบจนหน้าแหก อีซิเวนา มานี่ อยากได้ อยากคิว3ผมอยากคิว3ผมจะเอามัน อัดประกายทำมินอ้าว ผมหิวคิวไปหน่อย ตายเลย ตอนนี้ผมเกิดแล้วนะครับ ต้องไปช่วยทีม เอาไอ้ตัวนั้นแหละ ผมจำชื่อมันไม่ได้นะ ประกายทมิฬ นี่โคตรเท่ ลุยต่อไอ้ไซคอบ รอดักมาตรงนี้แหละ เฮ้ย มันรู้อ่ะ มันรู้ว่าเราอยู่ เอาไม่ได้อีก ออกนอกระยะ อาการนะครับ อุ้ยมันมีอันติว่ะ กดวาร์ปรอก็ได้ อ้าวมาจากไหนวะ มาตายเหรอ อารามส่งซ่อนมัน แกคิดจะหนีฉันพ้นงั้นเหรอตบ ตบ ออกไปข้างนอกก็ยังมีร่างยูจิต่อเรียบร้อย ตอนนี้เราฆ่าไป11คนแล้วนะครับ เฮ้ยมันจากไหนวะ มานี่เลย เฮ้ย อาณาเขตถูกยกเลิก มาต่อ ผมจะตั้งมากดสาบก่อน เฉือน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 ต่อเลยมา แต่คิดว่าจะพ้นเอ้ย ไม่รอดแล้วว่ะ ตอนนี้ผมโคตรหมั่นไส้ซินวันน่าเลย หลายทีและหลายทีและ เจอมันผมจะไม่ปานี อยู่ไหนอ้าวเจอพอดีเลย อัดใส่ไว้ข้างหน้า จะไปไหนเฉือนต่อ สมน้ำหน้า เฮ้ยหลบอันติก่อนนะครับ ในนายยูล่าสุกุนะแล้วเราไม่กลัว อย่ามาโดนอาคมเรา เอาบัฟก็ได้ หลบก่อนหลบก่อนอันตราย ท่านผู้ชมครับ ผมขอกำลังใจคนละ1ไลค์ด้วย ตอนนี้ผมกำลังรอล้วงเอานักยิง เฮ้ย ไอเป้านิ่งมาว่ะ เป้านิ่งจะไปไหนจ๊ะ กด flicker โยกแล้วอย่างรอด เฉือน กดสอดอีนี่ต่อเลย ตาย ตายชัวร์เรียบร้อย ตายหมด สบายสบายครับ ผมเตรียมเอาไซคอปนะครับ แอบมาตรงนี้แหละ ดูมันปล่อยเอาปล่อยเอานะครับท่านผู้ชม ดู skin เขาปัญญาอ่อนเห็นแล้วหมั่นไส้ว่ะ อารามส่งต้นมา ขนาดอากาศยังกลัวดูดิ เพลงขึ้นเมื่อไหร่หนีกันหมด สถานการณ์นะครับ เอามันหลบได้ว่ะ เอ้าอีแองเจล่ามจากไหนวะ ไม่เป็นไร เราฆ่าได้ก็ดีแล้ว อากาศมี ulti นะครับ เอาไปก็เอาไม่ได้ ปล่อยให้มันสู้ไป เรากด warp รอ ชิวๆนะครับ เดี๋ยวเอามันต่อเลย เรียบร้อย นักยิงของมันกลางอาณาเขตเหมือนกันนะครับ อ้าวอีนี่กระโดดมาทำไม แบบนี้ก็สวยดิ เรียบร้อย เตรียมนะครับ ต่อเลย กดซับ ตาย เฮ้ย ตัวบ้าอะไรมาเอาบ้าเราอยู่ไปนั่น รีบกลับ รีบกลับ สวยแล้วนะครับ มันกำลังหลอยป้อมเรา ต้องรีบฆ่ามัน ประกายทำมิ่ง ไม่มีอมตะ วินบินหนีว่ะ เทพสวรรค์บินหนี เฮ้ย มันไม่ใช่เทพสวรรค์นี่เนาะ ตามประวัติมันถูกลงทัน ตายแล้ว จะไปไหนจ๊ะ ขอคิวหน่อย อ้าว จบซะแล้ว โอเคครับ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ